สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็เราก็มาเล่นเกมแอสคอมแบภาค7ต่อในมิชชั่น2นะครับผมนะฮะก็คาที่แล้วก็มิชชั่น1ก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับสว่วนมิชชั่น2องภารกิจน,นั้นจะเป็นอะไรนะครับผมลองเข้าไปดูหน่อยว่า Eruja has made a declaration to the Ocean Federation and all countries on the Usian continent stationing the IUN Peacekeeping Force that we are now at war. Right after the declaration was made, surprise attacks began around the continent that have inflicted major damage to our armed forces. The forces aligned with Eruja are currently appearing throughout Usia. มีภาคพื้นดินนะครับให้ไปทำลายรถถังครับแล้วก็ปืนใหญ่ภาคพื้นดินนะครับมี่อะไรอีกไหม <c oughs> We cannot turn a blind eye to this critical situation. The Fort Gray's air base squadron has been entered into the order of battle to reclaim the elevator as an advance element. First, you will attack the <avoid surprise> in the east of Schofield. The enemy has deployed several vehicles Dunham, along the roads. You The enemy has deployed several vehicles along the roads. ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ทราบรุ่นนะครับรุ่นของฝ่ายตรงข้ามนะครับไปไปทำลายแล้วก็ <that> happens, มีเครื่องบินเครื่องบินโดยสารนะครับผมเครื่องบินลำเลียงอาหารนะครับเป็นเครื่องบินลำเลียงอาหารของทหารภาคพื้นดินนะครับผมสองลำให้เราไปทำลายนะครับโอเคครับเราเริ่มมิชชั่นกันเลยไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเครื่องบิน F16 อยู่นะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีเงินเข้ามารเรื่อยๆนะครับเราก็ค่อยไปซื้อเครื่องบินใหม่ก็ได้ถ้าว่าเราเล่นได้เงินมาเยอะๆนะครับผมตอนนี้ยังเป็นเครื่องบิน F16 อยู่นะครับแล้วก็มิสไซ ับรยิงได้ถึงสี่ลูกพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้สี่ลูกพร้อมกันแล้วก็ล็อกเป้าทีเดียวพร้อมกันเลยครับตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะสมอยู่สาหรับยิงภาคพื้นดินนะครับผมโอเคครับไปกันเลย เอาละเราเจอสาเก็ตแล้วต้องค่อยๆบินนะครับเราเล่งเครื่องมากไม่ได้เพราะว่าเราเราต้องทำลายภาคพื้นดินนะครับ เล่งเครื่องหน่อยนึงโอเคพ่ออยาล็อกเป้าไม่ได้นะครับ เราต้องกลับไปยิงอีกตัวนึ่งก่อนครับเจออยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ผ่านมาได้ไงนี่ครับตัวนี้ครับเอาไปเดี๋ยวเล่นเครื่องไปก่อนโอ้โหแล้วเป้าไม่ได้ด้วยต้องใช้ปืนนะครับผมตรงนี้ปืนจริงนะครับ ล็อกป้อมไม่ได้ด้วยปืนใหญ่อาปาเช่โดนก้โหมาเป็นสายฝนเลยเอาละยิง ระวังสายไฟยิงยเรรียบร้อยระวังสายไฟ,ย,ไฟยิง

โอ้ยโดนล็อกเป้าอีกแล้วโอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วปืนใหญ่ยังไม่พังกำปักรโอ้ยสายไฟก็สูงเหลือเกิน โดนอีกล็อกเป้ามาได้ลำบากมากเลยล็อกเราอีกแล้วล็อกเราอีกแล้วมาด้านหน้าครับมาด้านหน้า ร้อยโอ้โหพาพื้นดินมันสุดยอดจริงยังอาศัยฝนเลยนะลงชะลอเครื่องหน่อยนะครับเพราะว่าเร็วมากไม่ได้โอ้โดนล็อกเป้าอีกแล้ว

Radar vehicles destroyed, but the interceptor shows no sign of retreating. Take it out. Continue with the mission. Uh, crush as many as you can. في في oh, wow, come on. อาปาเช่เหรออ๋อไม่ใช่ครับมิกยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหเจอมิกยี่สิบเอ็ดแล้วเรียบร้อยมิกก็มิก,ก,มกเถอะโ,โดนล็อกเป้าอีกแล้วเรียบร้อย เราต้องทำลายภาคกาศให้หมดก่อนนะครับมันจะรบกวนเรามากถ้าเราหัวยทำลายภาคพื้นดินนะฮะโอ๊ยมาบเป้าเรา ไม่โดนเลยเร็วมากเลยไม่โดนอีกแล้ว เรียบร้อย โดนล็อกอีกแล้วเราไปทำลายป้าขึ้นดินก่อนดีกว่าเหลือไม่กี่ดำละ เลยวะโอ้โหมิกกี้เียดพเร็วเลยเรียบร้อย โอ้ยโดนครับมันล็อกเป้าเราโดนเราแล้วโอ้โหเครือ่องบินไลฟ์คนขับครับมาแล้วครับห้าลำเอาละ เครื่องบินไร้คนขับนะครับห้าลำครับเร็วมากเลยอ่ะ Get out! It doesn't matter. He said the war could change in an instant. Yeah, I just wish they give us <laughs> a bit more warning. Ammunition zero. Alright, one, five. Long, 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 มิดครับโอ้โหไม่โดน

เย็นเอาละไปสองเม็ดเลย โอเคโอ้โหเครื่องบินเหลืองเลยเสียหายไป45เปอร์เซ็นต์นะครับมิชชั่นคอมพิวต์โอ uh ้โห ยากมากด่านสองนี่ด่านนี่มิชั่นสองนะครับมยากขนาดนี้เลยแล้ต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยนี่ครับภาพส,สวยที่เราเล่นกันเมื่อกี้นะครับผมลองชมกันสักหน่อยครับอ่ามันก็สมจริงเหมือนที่พีแกนเทนิโมเลยนะครับ Chúng không bao giờ nói chuyện. Đó chính gan tình trạng của quân đội ngày ก็ตอนที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับผมนะฮะพอเราเล่นมิชชั่นคอมพิวต์เสร็จเขาก็จะมีภาพสวยๆให้เราชมนะครับในเป็นภาพกราฟิกนะครับว่าเราทำยังไงบ้างนะครับยิงตอนไหนเร่งเครื่องตอนไหนนะครับจะรู้หมดเลยจะเห็นหมดเลยนะครับก็สมจริงฮะใช้ได้ ครับมิชชั่น2ก็จบลงไปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบุคุณสำหรับการรับชมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมนะฮะกดคลิกไลค์ให้ผมหน่อยนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนั้นคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมจะหามาให้นะครับถ้ามันมีก็จะดาวน์โหลดมาเล่นให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับเกมนี้ แอสคอมแบตภาค7มิชชั่น2จบไปแล้วนะครับผมรอมิชชั่นต่อไปนะครับผมนะฮะครับโอเคครับผมแต่ละคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ